นัดที่ห้าซ่าสุดๆ สี่ อ่ามุดท่อสายตรงเลยนะ สามสองบ้าไอ้ เดี๋ยวนะ
Deadpool ทำไมนายต้องนับกระสุนด้วยทำไมแกไม่หยิบปืนของพวกเราแล้วยิงมันไล่ควาย
แหมก็นั่นแหละก็มันทำให้ฉันดูเหมือนไอ้โคตรเจ็ด
ยาบคาย
อะไรวะ
ฉันจัดการให้หมดแล้ว และสุภาพด้วย
ออกมาหนังๆฉันในนมจอย
Let's go give it to you, Deadpool, give it to you, let's go give it to you, how it should have ended.
ไม่ต้องห่วง ผมจัดการทุกอย่างไว้แล้ว ท้าไม่ตายข้ามสุดยอด และนั่นแหละที่ทำให้แฟนฉันตายน่ะ ขอบคุณเธอมากนะยายทอมสกินเฮด
เฮ้ยฉันไม่ได้บังคับให้นายโยนหล่อนลงมาร้อยเมตรแบบนั้นนี่
นั่นเป็นท่าไม่ตายสุดเจ๋งเลยนะเฮ้ยแล้วเธอคิดว่าเธอเป็นใครอะไมเคิลเบย์เหรอแล้วใครขอให้แกมาทำฉากระเบิดใส่ด่านบอสของฉันฟะ
โครอสบอกต้องให้ฉันช่วย
อ๋อใช่ตอนนี้ฉันโดดเดี่ยวแล้ว สาวในฝันฉันหายไปตลอดกาล ขอบคุณนะพวก X-Men อืมไม่อยากจะรู้ว่ามีขับไฟฟ้าอยู่นี้ด้วยเร็วไปซูเปอร์แมน
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเอแจ็ค
หมายถึงแฟนซิดอะนะเขาตายแล้วในซากยานนั่นแหละ
นายแน่ใจเหรอ
มันควรจะไม่งั้นฉันจะหาตัวมันยิงมันที่หัวแล้วก็ใช้รูของมันหยุด
นี่มันทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ
ทำไมเพราะแกมันเรทสิบห้าใช่ไหมหรือว่าแกจะพูดแบบแบทแมน
ไม่คือว่าฉันฉันจะพูดว่าเพราะฉันคือแบทแมน
นี่พวกเราเรทสิบห้าเหรอ ฉันคิดว่าพวกเราแบบ hardcore rate อะไรอย่างงี้
ต่อไปมันน่าจะเป็นเรท R
นั่นเป็นความคิดที่แย่มากเออโทษทีเจ้าพวกยาโอยพวกเรากำลังพูดถึงแฟนฉันอยู่นะ
เวดขอร้องละนายไม่ได้รักเธอหรอก
โอ้จริงดิแล้วแกรู้อะไรบ้างฮะไอ้เจ้าไข่เล็ก
ฉันคิดว่านายชอบเธอตอนที่เอออึ้งเออกันอะ
อะไรนั่นไม่จริงซะหน่อยเวเนซ่ากับฉันเล่นมุก Star Wars ด้วยกัน ฉันรักเธอนะ มันเป็นช่วงเวลาด้วยกันที่ฉันไม่ได้โทรหาเธอก็ เพราะหน้าฉันมันเน่าแล้ว
น่าเศร้าจุงบีสน่าจะช่วยนายได้ถ้านายโทรหาเขาก่อนนะ
ฉันจะฆ่าแกไอ้ทอมสกินเฮด
ไม่สุภาพเลยเวท
แกคิดว่าสตูดิโอจะจ้างบีทได้เหรอ
แกฆ่าศัตรูไม่ได้นะเวท การฆ่ามันผิด
ฮะทำไมอะซูเปอร์แมนยังทำเลยฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่ามันซะหน่อยอ๋อใช่คนที่นอนใต้ซากกองเมืองก็ไม่ใช่ตัวร้ายสินะ
โอ้แย่แล้ว
จี้ใจจ้า
เห็นไหม Deadpool ยังเข้าใจเลย
เราจะเอาอย่างนี้อีกแล้วใช่ไหม
แกไอ้สัตว์ประหลาด
โถ่ฉันช่วยโลกไว้นะบุส ช่วยไว้น่ะ
ต้องมีคนหยุดแกแล้ว
เออฉันคิดว่าพวกนายน่าจะอยากอยู่ตามลำพัง
เฮ้ย
โทษที
นี่นายทำอะไรเนี่ยออกไปนะ
ผ่านหน่อยไม่มีแอนิเมชันตอนขยับตัวออกเนี่ย
ออกไปเลยไป
นั่นนายจะไปไหนเนี่ย
เออฉันจะไปหาคนที่หน้าเหมือนไซตามะน่ะ โอ้พระเจ้านี่มันแบทโมบิลรุ่น สองพันเจ็ด ใช่ไหม
และเขาก็แทงฉันที่ขา และฉันก็ยังยืนได้ แต่แกไม่มีพลังฟื้นฟูเหรอ ไม่ ว้าว
เย้าแฟนซิต
เวทวิลฟล็อก
มึงก็สักที เซนเซอร์จริงดิ ที่เนี่ยนะเฮ้ย โอ้ยในที่สุด เรื่องการล้างแค้นของฉัน จริงไหมเพื่อน เฮ้ที่นี่มีชิมิชองก้าไหม
ฉันเก่งว่าที่นี่ไม่ต้อนรับแกนะไวเวนเดอร์
ไอฮีโร่ชอบโลลิคอน
อะไร นี่ฉันจะบอกกี่ครั้งนี่ว่าฉันไม่ใช่ฮีโร่ไฟ
แต่แกก็ยังไม่ชั่ว
ฉันทำให้ทุกคนเกลียดกรีนแลนเทอร์ นั่นชั่วพอยัง
แต่แกก็ยังมีความดีอยู่ จงไปซะ
เฮ้ยก็ได้ งั้นฝากดูแล Deadpool คนเก่าด้วยนะ
ออกไปไกลๆไม่มีใครชอบ Deadpool ตัวนี้
Hey, yeah, I wanna shoot, baby. Shoot, shoot, stab, shoot, shoot, stab, shoot, shoot, stab, shoot, stab, shoot, stab, shoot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 , stab, shoot, stab, shoot. Deadpool shoot, Deadpool shoot, Deadpool stab and shoot and shoot, stab and shoot, stab and shoot, stab, shoot, stab and shoot, stab and shoot, baby. Oh yeah. Thank you for watching. We hope you enjoyed our video. We have some other silky smooth videos for you to enjoy. Just give one little click and see where it takes you. Or you can go to one of our lovely, lovely links that were just pooped out by this sexy, sexy unicorn. Mm-hmm. That's all for now. We'll see you next time, baby.